สวัสดีครับคุยดวงกับซุปเอ็กคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องการดูลัคนาราศีแบบง่ายแต่ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับคุณเกิดในลัคนาราศีอะไรไปชมกันเลยครับเราจะมาทำความรู้จัก กับคำว่าลัคนาราศีกันก่อนนะครับลัคนาหมายถึงเวลาเกิดเวลาตกฟ้าของเจ้าชะตาณขอบฟ้าตะวันออกราศีคือกลุ่มดาวทั้ง12ที่โคจรตามแนวเส้นสุริยวิถีดังนั้นลัคนาราศีจึงมีความหมายว่า กลุ่มดาวที่ขึ้นณขอบฟ้าตะวันออกในช่วงเวลาตกฟ้าของเจ้าชตาเรียกชื่อตามกลุ่มดาวนั้นๆท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่15เดือนพฤศจิกายนตั้งแต่เวลา8.01นาฬิกาหนึ่งนาทีถึงเวลา1 0 0นาฬิกาณขอบฟ้าทางทิศตะวันออกมีกลุ่มดาวแมงปอง สกอร์ปิโอสถิตอยู่ดังนั้นผู้ที่เกิดในวันและเวลาดังกล่าวจะอยู่ในลัคนาราศีพิธกท่านใดอยากจะให้ทางคุยดวงกับซุปเอ็กตรวจหารัคนาราศีแบบละเอียดให้เชิญได้เลยนะครับขอเพียงมีข้อมูลดังต่อไปนี้ 1. วันเดือนปีพศออเกิด 2. เวลาเกิดจะต้องเป็นเวลาเกิดที่ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรห้ามคาดเดาเอาเองนะครับ 3. จังหวัดที่เกิดหากท่านใดมีข้อมูลข้างต้นไม่ครบถ้วนจะไม่สามารถตรวจหาลัคนาราศีอย่างละเอียดได้นะครับส่งข้อมูลมาทางด้านล่างได้เลยนะครับสุบเอ จะตรวจหาลัคนาราศีแบบละเอียดให้เช่นเคยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมีคอมเมนต์อะไรที่จะเสนอแนะเชิญด้านล่างได้เลยนะครับพบกับคุยดวงกับซุปเอ็กได้ใหม่ในคลิปต่ตอไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ